อ่ามะนาวเป็นยังไงคะ เปรี้ยวเพราะว่า ฟังเขามีวิตามินซีนะคะ อ่าเขาสามารถฆ่าไวรัสได้ แล้วเอามาทำอาหารก็แสนอร่อยมากเลย เช่น เอาไปทำอะไรบ้างลูก อ่าข้าวผัดข้าวผัดแล้วอะไรอีกคะ ฮะ ข้าวผัดหมูข้าวผัดหมูแล้วอะไรอีกลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกตำอะไรคะ ตำแตงอ่าพอตำแตงก็ ส้มตำนะคะใครเคยทานส้มตำบ้าง อ่าค่ะ หนูรู้จักไหมคะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนี่ เลอะไรคะ เก่งมากเลมอน อ่ะต่อไปอันนี้คืออะไรกลมๆนี่ อ่าส้ม รสชาติ อ่าหวานออกเปรี้ยวนะคะอ่าแล้วก็มีอันนี้อะไรลูกนี่ ข้าวข้าวหอมข้าวไรเบอรี่ข้าวของจังหวัดสุรินทร์ของเรา หอมหอมชื่นใจเลยทุกคนก่อนจะมาโรงเรียนจะต้องทานอะไรคะ อ่าจะต้องทานข้าวอร่อยมากเลยอ่ะต่อไปคุณครูเฉลยแล้วนะ ที่ลูกหนูบอกว่ามังคุดนะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ค่ะเมล็ด อะโวคาโด เคยทานไหมคะ อ่ามีประโยชน์มากเลยนะ แล้วอันนี้อันนี้อะไรเอ่ย โอ้เก่งจังเลยอันนี้ล่ะคะ อะไร หอมอะไรลูก หอม หอมแดงนะคะหอมแดงส่วนอันนี้ก็จะเป็น วิกนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อุ้ยเก่งจังเลยอันนี้ล่ะคะ ออยอู้เก่งมากอันนี้ล่ะลูกรู้จักไหมคะ ยาอะไรลูก อายาดมยาหม่องตรงไว้ตัวเองหน่อยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะทดลองในวันนี้ แต่เดี๋ยวนะ ตอนนี้ให้เด็กๆหลับตาก่อนคุณครูจะเอาอุปกรณ์ทุกอย่างใส่ในกระปุกนะคะ ตาก่อน โอเค หลับตาไว้ลูกหลับตาไว้